พาย้อนอดีตไปวันที่ตู้อาวุธของ garou เป็นวันสุดท้ายพอดีนะครับ จากตอนแรกเลยเนี่ยผมมีอาวุธ garou อยู่ สาม ดาว แต่ไม่รู้คิดยังไงนะครับ ก็เลยไปสุ่มอาวุธ garou เป็น สี่ ดาวขึ้นมา มันมันค้างคาอยู่ตั้งนานแล้วฮะว่าอยากได้ซึ่งประจวบเหมาะกับที่ว่าเกโลเกโลมันไม่จำเป็นต้องเอาอาวุธใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวอาวุธผมเหลือ ผมก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะไปสุ่มอาวุธ garou มานี่แหละ เดี๋ยวผมเร่งให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคลิปนี้ แล้วจะให้ดูว่าอาวุธ garou เนี่ยเวลาที่สุ่มมาแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วเราก็ได้อาวุธ garou มาแล้วนะครับ สมใจอยากนะครับ ก็อัพกันไปเลยนะครับ ทีเดียว พลังขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับ ตอนนี้อาวุธ garou มาแล้ว และตอนนี้คือค่าพลังเราปกติก่อนนะครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือตรงนี้เลยฮะ ระดับพิเศษนะฮะ ระดับพิเศษเนี่ยมันสิ่งที่แตกต่างก็คือ ผลไม่ย่อท้อเนี่ยจากหนึ่งครั้งจะกลายเป็นสองครั้งทันทีเลยนะครับ แล้วมันไม่ได้จำเป็นอะไรเลยนะครับ จริงๆไม่ต้องเอาอาวุธ garou ก็ได้นะครับ แต่มันเหมือนเป็นปมในใจผมเฉยๆที่ผมอยากได้เฉยผมก็เลยวางแผนว่าปีนี้ผมจะเอาตัวละครทั้งหมดแค่สี่ตัวเท่านั้นเอง ผมก็เลยคำนวณไว้แล้วมันพอทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเอาอาวุธ garou ปั้น เพราะผมคิดว่าในระยะยาวผมก็เลือกที่จะคิดว่า garou มันอยู่ได้แล้วกันนะประมาณนั้นนะครับ เลือดผมก็เพิ่มขึ้นมานะครับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาจากอาวุธ garou นะ มันเพิ่มจากผมเปลี่ยนของจาก critical เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองฮะ แต่จริงๆนี่ผมจะให้ดูการ์ดที่ผมจะใช้ใน meta หน้านะ ก็คือผมจะเปลี่ยนเอาการ์ดสาม critical ออกนะครับ แล้วก็มาใช้การ์ดตัวนี้แทน ว่าแล้วก็ร้อนวิชานะครับ อยากจะเจอที่สองขอกดที่สองหน่อยนะครับ โอ้โห ไม่ชนะนะครับ เดี๋ยวผมเร่งคลิกให้ดูแล้วกันนะครับ มันไม่ชนะ ก็คือเนี่ยโซนิกเขาได้เปิดก่อนนะครับ จริงภาพในหัวที่คิดไว้ก็คือตอน turn เจ็ดเนี่ย garou เขาได้เปิดก่อนก็จริง แต่เขาจะตีเราไม่ตาย แล้วเราจะได้สวนคืนกลับไป แต่พอเราผมมาดูผลแล้วเนี่ย ผมทำให้ผมรู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วจะเป็นแบบที่ผมพูดได้ก็ต่อเมื่อเลือดเราเยอะมากๆ มากกว่านี้อีกอะฮะ คือถ้าให้ตีก็ประมาณสัก สี่สิบห้า ล้าน แล้วทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดไม่เกิน สี่สิบ ล้านเนี่ยมันจะเป็นเข้าเงื่อนไขตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ คือเขาตีเรามาก่อน แต่เราไม่ตายไง แล้วเราสวนกับเขาได้ แต่มันก็ไม่ดูไร้ค่าไปซะทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวรอดูตอนที่อยู่ turn เจ็ดแล้วกันนะครับ ก็คือเขาตีกับผมมาเนี่ย ผมไม่ตายนะ แต่เขาใส่กลยุทธ์มาด้วยไง ผมเลยตายในตอนนั้นเอง น้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะครับ แม่งโคตรเปลืองเลยครับ ไม่คุ้มอย่างแรงนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมชอบไง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าหน่อย นี่ไงเป็นแบบที่ผมบอกมาว่าเขามีกลยุทธ์เขาได้เปิดก่อนแล้วเขาตามด้วยกลยุทธ์ต่อ คือหมายความว่าเขาตีผมถึงสองครั้งไง แล้วผมเพิ่งจะจะได้ใช้กลยุทธ์ต่อไปเอง แล้วก็เป็นด้วงนะครับที่เขาไล่ตีผมมานะครับ ด้วง turn หกเขายังไม่ตายเลยนะ ยังเหลือชีวิตไว้อยู่เลย ผมกะวางแผนไว้ว่าเขาจะน่าจะตาย turn เจ็ดพอดีในจังหวะที่ผมสวนนะ แต่มันก็ไม่เป็นแบบที่ผมคิดไว้นะฮะ ทีนี้ผมจะคีเขาไม่ตายนะ เพราะว่าเนื่องมาจากว่าเขามีทั้งโซนิกนะครับ แล้วก็มีพิกอสด้วยพาสองอีกต่างหาก มันก็เลยทำให้ผมเจาะเขาไม่ได้ก่อน turn เจ็ดนั่นเองนะครับเขาพลังน้อยกว่าผมนะครับ แต่เขาเป็นทีม meta แบบจริงๆเลยไง แต่ไม่แน่นะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ใช้หมาเฝ้าบ้านแมนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มีโอกาสที่จะเจาะเขาได้นะ นี่ไงครับ มันเหมือนเป็นเหมือนที่ผมคิดไว้เลย แต่เขาดันมีกลยุทธ์ไงเขาสวนมาอีกทีผมแตกเลย จริงๆแล้วถ้าเขาไม่มีกลยุทธ์แล้วผมได้สวนเนี่ย ผมชนะทันทีเลยนะ สุดท้ายเลยครับที่อยากจะบอกนะครับ อย่าหาทำตามเลยนะครับ ไม่ไหวครับ สวัสดีครับ